ไฟ LED บังโคลนหลัง เปิดไฟหน้าขับรถมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นไงเป็นไงสำหรับบางคันที่จะติด4อัน คือเปิดไฟขับกลางคืน นี่เป็นไงเป็นไง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดินมาเปิดประตูหรือกด unlock remote อย่างนี้ครับ เห็นไหม ติดแบบนี้สตาร์ทรถก่อน ตอนนี้เราสตาร์ทรถแล้วครับ กลางคืนไฟหน้าติดก็จะติดแบบนี้ ส่วนมากเราก็เน้นคู่หลังกันนะอันนี้เป็นรถที่ร้านเราก็เลยติดคู่หน้าไว้ให้ดู อันนี้เลือกได้ครับ ใครอยากใส่คันอะไรก็ใส่ได้ LED FENDER ครับ จะใส่คู่หน้าคู่หลัง ใส่ทั้งหน้าทั้งหลังก็ได้ รถเราจะโดดเด่นมากเลยนะตอนกลางคืน ไม่จำเป็นต้องเป็นฟอร์ดก็ได้นะครับ พวก Fortuner Mu X อยากใส่แบบนี้เราก็จัดให้ได้ Everest เขาก็จะชอบสีขาว Fortuner ก็ใส่สีขาวก็สวยเหมือนกัน Revo Mu X D-Max ใส่ได้หมดเหมือนกันครับ เพราะคอนเซ็ปต์เดียวกันที่เราบิวเราผลิตตามแบบได้แล้ว